ชุดนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะแม่ค้า
สองเก้าเก้าค่ะลูกค้า
ฮะทำไมถูกจังของแบรนด์อะไรเนี่ย
เป็นแฟชั่นทั่วไปค่ะลูกค้าไม่มีแบรนด์
ว้ายอะไรเนี่ยฉันเคยใส่แต่ของแบรนด์เนมของถูกๆแบบเนี้ยฉันไม่ใส่หรอกเย้ แม่มีอะไรกินบ้างเนี่ยหนูหิวข้าว
มีข้าวเหนียวกับน้ำพริกวางอยู่บนโต๊ะนะลูก
ฮะน้ำพริกหนูไม่กินเอาเงินมาหนูจะไปกินชาบู
แม่ไม่มีตังค์แล้วลูก ตอนนี้แม่ก็ได้เก็บของเก่าพอได้ซื้อกับข้าวกิน
ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ไม่เคยให้หนูอดอยากตอนนี้จะมาให้หนูลำบากเหรอทำยังไงก็ได้หาเงินมาให้หนูหนูอยู่แบบไม่มีเงินไม่ได้ แม่ทำไมน้ำไม่ไหล
แม่ไม่ได้จ่ายค่าน้ำมาสามเดือนแล้วลูกสงสัยเขาจะตัดน้ำเรา
ว่าไงนะ
ทำไมรู้สึกปวดหัวจังนอนพักสักนิดดีกว่า
แม่ไปต้มมาม่าให้หน่อยหนูหิวข้าว
หนูไปต้มเองได้ไหมลูกแม่ปวดหัว
หนูต้มไม่เป็นแก๊สเปิดยังไงก็ไม่รู้
จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปต้มให้ ว่าแต่ไปทำงานที่ใหม่อ่ะเป็นยังไงลูกโอเคไหม
โอ๊ยน่าเบื่อเจอแต่เจ้านายจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญก็เลยออกซะเลย เอ้า ทำไมแอร์เปิดไม่ได้อะแม่แอร์เสียเหรอ
เขาน่าจะมาตัดไฟลูกเพราะว่าแม่ยังไม่จ่ายค่าไฟเขาเลย
แล้วทำไมไม่จ่ายอย่าบอกนะว่าไม่มีเงิน
ใช่ลูกตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่จริงไม่จริงทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ทำไมแม่ถึงทำให้หนูลำบากหนูเกลียดแม่หนูเกลียดแม่
นิวลูก
หนูอยากได้เงินเอาเงินมา
นิวเป็นความผิดของแม่เองที่เลี้ยงลูกตามใจจนลูกเสียคน